เก็บยางกับมันนี่ เก็บยางพาสาวๆมาเก็บยางครับ นี่ครับ เปลี่ยนขึ้นบนเลยน้องทางนั้นเดินไม่ได้ นี่ครับ ไหลมาแต่ครั้งนี้ครับเก็บง่ายวะ ใส่เกลือกมาทานครับอันนี้ โอ้เก็บยางปลาดเปรี้ยวครับ ไปแข่งประกวดเก็บยางเลยกันครับ วิธีการเก็บครับ ตอนนั้นมีรังแตนครับซึ่งก็เอาโน่ เอาจอกไปไว้อีกต้นครับเพราะว่ามีรังแตนเต้นดาดติดอยู่ที่ต้นครับ เผารังแตนแล้ว จอกบนกัน <laughs> เพิ่งเพิ่งขึ้นหน้าไหมครับซึ่งก็หมัก วันก่อนไม่ไม่ใช่นะไม่ขึ้นหน้าไม่ดีถึงก็ไม่รู้ครับ เพิ่งได้มาเก็บรอบนี้กับรอบเตผลผมไม่เบิกหน้าบุญดี ขาเร่งไม่รู้จ้างพือดีครับ
จ้างปือได้เอาหมด
เอาหมดจังหวะขาเร่งครับเก็บมาเก็บยางเก็บยางวันเขาตัดเอาวันมันเก็บวันเอาหมดจังหวะ โร้ยครับคนนี้ แข็งแรงครับเนี่ยเนาะ เก็บวันเป็นตันปกติ โอเคซบแล้วครับ โอเคซบแล้ว นี่ครับ เห็นทะเลกันครับตัวนี้ มาเลยวิธีการพกซอบตัวเดียวครับ สูงกันกับด้านบน ขึ้นมาบนนี้ บนโน้ ช่องโซนนี้เป็นยางดอกดีว่าเบื่อนครับ ต้นเยอะๆ อันแรกกัน บางต้นขึ้นหน้าไม้ครับซึ่งก็หน้าหลางต่ำซึ่งก็ จ่ายช่องจอก แข็งแรงกับเลยลาก เดินยากครับเพราะว่าทางเดินมันไม่กว้าง แข็งแรง วิธีการเก็บแบบนี้นะครับเห็นไหม เก็บไปกันลากไปกันครับ ยางดีว่าเก็บไม่ยากครับเพราะว่าเป็น ยางมันคุ้นตกครับ
พอได้ลงไปตรงนู้นกับเทปท้ายลงไปตรงนู้น
เทปลงตรงนี้ก็ได้ นี่ ครับ หลักซอบมาเลย ตานู นั่นแหละ มัดซอบกัน นี่ครับก็ช่องตอนสุดท้ายเลยครับ เนี่ยก็ทำการผูก ผูกเฉียกแล้วก็
นี่ไม้แล้วก็เดี๋ยว
ไปผัดรูนั้นเลยเลยแล้วก็ไปเอาขึ้นตรงนั้นล่ะ วิวทะเลครับด้านหลัง วิธีการผูกโซบครับ ผูกลงต่ำอะไรกินเลยไหม ได้เลยเอา แต่แต่ถนัดครับ ถนัดใครถนัดมัน แล้วก็กิ้งลงก้วนครับอ๋อ ไม่รุดเลยได้เลยไม่ต้องมัดไล่โอนแล้ว มัดตามเงินถกอันนี้ก็ได้ หันศพแล้วกลางปาตีนหันหูศพ หันแล้วกลางปาหัวนอนเนี่ยอ๋อ ต้องรู้สูตรกันกับวิธีการกลิ้ง โอ้ยเอาเร็วครับนู่ อืมลงไปเร็วครับ วางในผ่าถึงกับด้านล่าง ต้องลากลงไปแล้วครับ
แต่เราใต้ดาวแล้วถ้ามันไปเอาขึ้นแล้วก็เทปลงมา เอาไปเอามา